ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนช่าง มือใหม่ทุกท่านนะครับผม ช่วงเวลานี้ก็ประมาณ 3 ทุ่มแล้วนะครับผม พอดีช่วงนี้งานช่างกบ มันเยอะก็เลยต้องทำกลางคืนนิดนึงนะครับผม บางวันช่างกบก็นั่งทำ power amp รถยนต์ power พวก ทีวีอย่างเงี้ย เกือบประมาณ 5 ทุ่มบางทีก็6 ทุ่มอ่ะ เพราะว่างานมันเดินไม่ทันลูกค้ามาถามทุกวันนะครับผม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา วันนี้ช่างกบจะพามาเช็ค ชุด ขยายนะครับผมเป็น power amp พอดีว่า มันมีชุดหนึ่งช่างกบได้ทำการ ประกอบไปแล้วครับผมหลายวันแล้วล่ะ เป็นคลาส D ลูกค้าเอาสั่งคลาส D นะครับผมให้ช่างกบสั่งคลาส D มา แล้วก็มาลงคลาส D ไปแล้วครับผมเป็นโครง เป็นกล่อง ตัวของตัวนี้แหละครับของชุดนี้แหละครับที่ว่าลงไปแล้วเป็นคลาส D ส่วนพรุ่งนี้เช้าลูกค้าจะเอา กล่องหรือโครง ตัวอื่นมาใส่บอร์ดตัวนี้ ช่างกบก็เลยจะ ลงคลิป เพื่อเป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆให้กับเพื่อนช่าง แล้วก็ FC ทุกท่านได้ดูนะครับผม อาการตัวนี้เป็นอะไรหรือ ลูกค้าบอก ฟิวส์ขาดนะครับผมฟิวส์ input ขาด ใส่ฟิวส์ตัวไหนก็เสียบปลั๊กก็ขาดตลอดนะครับผม ฟิวส์ขาดก็ส่วนมากนะครับผม จะเป็นชุดโมดูลพวกนี้นะครับ ชุดโมดูลพวกนี้ พวกทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับผมเขาเรียกว่าชุดโมดูลเป็นชุดไบโพล่า นะครับผมชุดพวกนี้แหละ ถ้าเกิดว่าฟิวส์ขาด ฟิวส์ขาดส่วนมากฟิวส์ขาดแบบดำอ่ะ ก็คือมันช็อตเกิดจากไบโพล่าพวกนี้มันช็อต มันช็อตจะกี่ตัวก็ช่างหนึ่งเริ่มจาก1ตัวขึ้นก็คือ ช็อตระหว่างขา B ขา C ขา E ถึงกันเลยบางทีก็ C กับ E บางทีก็ B C E เลยครับช็อตถึงกันหมดเลย ความต้านทานระหว่างชนิดไอ P กับ P กับ N N กับ P ข้างใน มันขาดมันช็อตถึงกัน ส่วนบอร์ดไดพวกนี้ส่วนมากจะไม่ค่อยเสียนะครับจะไม่ค่อยเสีย นะครับผม จะไม่ค่อยเสียกัน ส่วนท่านที่ประกอบใหม่นะครับช่างกบมีวิธีและก็แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ บางท่านอาจจะรู้แล้วหรือบางท่านอาจจะไม่รู้นะครับผม หรือว่ามีแนวทางกับช่างคนอื่นที่เขาลงคลิปไปแล้วก็มี หรือท่านไหนอยากจะดูช่างกบก็ เดี๋ยวช่างกบจะแนะนำนะครับผม ถ้าท่านไหนรู้แล้วก็ผ่านๆไปได้ครับผม บอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ด รุ่น i 3000นะครับ 3500 3500นี่ครับผม i 3500เขาเรียกว่าบอร์ด741นะครับ7 Super 741นะครับแต่ว่า IC ตัวนี้ไม่ใช่ IC 741นะครับเป็น IC เบอร์อะไรนี่ครับผม2068 2068นะครับผม680ประมาณนี้ 68D มันเป็นตระกูลคล้ายๆกับ741นะครับผม แต่เสียงจะออกโทนเบสเยอะมากตัวนี้ทดสอบดูแล้ว โทนเบสมากไอ741ก็โทนเบสมากเหมือนกัน ตัวนี้จะกินไฟ ขา4เป็นลบ ขา8เป็นบวกนะครับผมเหมือนกันกับ741วิธีการทดสอบบอร์ดสมมติว่าไม่ใช่741นะ741มันจะแปลกกว่าเพื่อนจะมี IC ต้นภาค Input อ่ะ ถ้าเป็นบอร์ด TR07 จะไม่มีชุดนี้จะมีแค่ชุดนี้ ชุดนี้จะไม่มีชุด IC พวกนี้ ครับผมจะเป็นประมาณนี้ ไอที่ตั้งๆหลายๆตัวนี่คืออะไร ก็คือชุดนี้จะเป็นชุดได ชุดได ไดสองตัว ไดสองตัวส่วนนี้ก็ไดเหมือนกันแต่ว่าเป็น super drive super drive เขาเรียก super drive super drive ก็คือสามารถแชร์กระแส สามารถจ่ายกระแสได้เพียงพอสำหรับ ชุด ไบโพล่าที่มีหลายๆคู่นะครับผมเขาถึงใส่ ถ้ามีคู่เดียวอย่างเงี้ยมีคู่เดียวช่างกบเคยทดสอบแล้ว มีคู่เดียวเคยใส่ประมาณ ข้างละบอร์ดนี้สมมติบอร์ดนี้8คู่ที่ไบโพล่าไม่8คู่ที่ไบโพล่านี่ถือว่า ไม่ได้เลยครับจ่ายไม่ค่อยได้ ช่วงปลายๆมันจะบี้แต่เปิดธรรมดา ฟังเบาๆโอเคพออัดแรงๆแล้วมันจ่ายกระแสไม่พอตัวนี้จะดึงกระแสจะกินกระแสไม่พอนะครับผมถ้า5คู่ ก็พอได้5คู่ตัวนี้คู่เดียวสำหรับไบโพล่า5คู่ แต่ถ้าขนาดนี้นะ3ไดนี้ ไม่ใช่3ได6ไดสิ1 2 3 4 5 6 6ไดนี่ ถ้า2ไดอันนี้4ไดอันนี้6ไดอันนี้ super drive ตัวสุดท้าย ตัวนี้เป็นได เฉยๆส่วนภาคข้างหน้านี่เป็นชุด differential นะครับผม ชุดภาคเสียง ขยายเสียงอีกทีหนึ่ง รับสัญญาณเสียงนะครับผม คงไม่มีอะไรมากในการประกอบก็คือ 1 เราได้บอร์ดมาใหม่ๆปุ๊บ เราก็ทำการ เพื่อที่จะ test บอร์ดอย่าเพิ่งใส่ชุด bipolar polar ครับไม่ใช่ polar พวกนี้เราก็จ่ายไฟเข้าไปปุ๊บ พอจ่ายไฟเสร็จ ของช่างกบมันจะมีไฟ LED 2ดวง บางรุ่นส่วนมากจะไม่ค่อยมีไฟ LED เพื่อแสดงสถานะ ก็จ่ายไฟเข้าเราก็วัดบวกลบ ground ได้ไฟปกติ จะจ่ายที่50 50 50 โวลต์ก็ได้ของช่างกบมัน40 40 41 โวลต์ตัวนี้ คือไม่ต้องจ่ายสูงก็ได้เพื่อจะทำการทดสอบบอร์ด จ่ายเข้าไปปุ๊บ พอจ่ายเสร็จปุ๊บข้างหน้ามันจะมี สำหรับต่อ input นะครับ แต่ว่าบอร์ดไอชุดนี้บอร์ดพวกนี้มันจะมี input หลายอย่าง มันจะ งงๆหน่อยอันนี้ต่อ VR สำหรับ VR โดยเฉพาะ ส่วนนี้จะเป็นแจ็ค RCA ครับตัวนี้ ฝั่งนี้ แจ็ค RCA ตรงนี้เป็น volume สำหรับใส่ volume 3ขาอะไร 10K มันจะต่างจากเพื่อนมันจะไม่เหมือนเพื่อน อันนี้มาพูดถึงเรื่องบอร์ด TR07 หรือบอร์ดพวก Yamaha นะครับมันจะมีแค่นี้ ประมาณนี้ครับผม ก่อนเราจะ test ก็คือเราเอามิเตอร์ ตั้งที่คูณ10 โวลต์นี่ครับตั้งที่คูณ10โวลต์ประมาณนี้แล้วก็มาจิ้ม คีบไว้ใช้ปากคลีบไว้ที่ตรงคำว่า ground กับ SP หรือ speaker หรือว่า ground ก็ได้คีบไว้เลยครับผมพอคีบเสร็จ เราก็มาแตะ ตรงนี่แหละที่ต่อ input เอามือแตะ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 เงี้ย เข็มมันจะสวิงขึ้นสวิงลงก็คือบอร์ดใช้ได้ อย่าง แบบที่2ก็คือ บางรุ่น อย่าง DigiCard ยี่ห้อ DigiCard มันจะมี VR แบบนี้นะครับ แต่ยี่ห้อนี้ก็มีเหมือนกันอัน VR ตัวนี้ ตัวกลางบอร์ดนี่ก็เรียกว่า VR ปรับกระแส idle หรือว่ากระแส สงบ กระแสสงบกระแส idle ประมาณนี้คือกระแสพูดง่ายๆหลักการช่างกระแส bias ขา ไบโพล่าขาชุดโมดูลพวกนี้ ปรับกระแส bias ให้สูงให้ต่ำ ตามที่เราฟังเอา ส่วน บางรุ่นก็จะมี2ตัวตัวนี้มันมีตัวเดียวครับบางรุ่นจะมี VR อยู่ตรงนี้ใช่ไหม เรียกว่า ปรับ DC offset DC offset ก็คืออะไร DC offset ก็คือไฟที่ออก output ไฟที่ออก output ปกติเราปรับ สมมติว่าเราปรับคือให้เป็นศูนย์มากที่สุดอ่ะให้เป็นศูนย์มากที่สุด ก็อยู่ประมาณ25มิลลิแอมหรือว่า20มิลลิแอมก็ได้30มิลลิแอมเนี่ยประมาณนี้ครับผม คือตั้งมิเตอร์ไว้ประมาณนี้ ประมาณนี้ DC นะครับ 2.5 ก็ได้อย่าให้มันขึ้นตรงนี้ ถ้าเป็นไอ้พวกนี้ก็ง่ายจะเห็นเป็นตัวเลข แล้วก็ปรับที่ DC นะครับ ประมาณ30มิลลิแอม30มิลลิไม่ใช่มิลลิแอม30มิลลิโวลต์ก็เรียกมิลลิโวลต์30มิลลิโวลต์ครับผม จะได้อยู่ประมาณ30มิลลิโวลต์ อย่าให้ถึง1โวลต์พูดง่ายๆอย่าให้ถึง1โวลต์นะครับ อย่าให้ถึง1โวลต์ถ้า1โวลต์คือเสียงมันจะ คือไม่ได้อะพูดง่ายๆให้ปรับไว้ที่30มิลลิโวลต์40มิลลิโวลต์ก็ได้ประมาณนี้แล้วแต่ คู่ไบโพล่าพวกนี้ ก็ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้นะ DC offset เนี่ยปรับ ไฟ DC output อย่าให้ไฟ DC output ออกแล้วก็มาปรับตรงนี้ส่วนตรงนี้ VR ตรงกลางนี่คือปรับกระแส bias ของ คู่ไบโพล่า และไอ้ตัวนี้สำหรับอะไรทำไมต้องต่อยาวๆอย่างนี้จริงๆมันอยู่ตรงกลางบอร์ดเป็น ทรานซิสเตอร์ ตัวหนึ่ง3ขาตัวนี้เพื่อชดเชย อุณหภูมิหรือความร้อนของชุดไบโพล่าพวกนี้ถ้าเราต่ออย่างนี้เอาตั้งไว้อย่างนี้ ตัวนี้จะร้อน ร้อนขึ้นเรื่อยๆร้อนขึ้นเรื่อยๆครับผม ตัวนี้เพื่อทำการชดเชยอุณหภูมิของไบโพล่าพวกนี้ก็คือ ปรับกระแส bias ของขา B ชุดไบโพล่าชุดโมดูลพวกนี้ล่ะให้มันคงที่เวลามันเกิดความร้อน ถ้าเกิดความร้อนปุ๊บตัวนี้จะทำการปรับอัตโนมัติ ถ้าเราไม่แปะที่ sink เราแปะไว้ทำไมเพื่อให้ ตัวนี้รับความร้อน รับความร้อนจากตัวมันอะก็คือรับความร้อนจาก sink มาเข้าตัวมันทำให้มีเกิดการทำงานของทรานซิสเตอร์ตัวนี้ว่ามันเกิดความร้อนเกินอุณหภูมิเกินมันก็จะทำการ ปรับ กระแส bias เวลาเปิดดังๆอ่ะปรับกระแส bias ให้มันคงที่ให้มันลดลงอย่าให้มันเกิน เพื่อไม่ให้ทรานซิสเตอร์พวกนี้มัน overload หรือช็อตไปครับผมก็ประมาณ ที่มันช็อตเพราะอะไรไม่ใช่ว่าไอ้นี้ช่วยได้ 100% นะครับที่มันช็อตเพราะอะไรหนึ่ง คือเกิดการกระชากของไฟสอง ความร้อนนี่ก็เกิดการได้ถ้าเราไม่ระบายความร้อนมันก็ทำงานไม่ได้เต็มที่อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม ส่วนวิธีการเช็คตัวนี้นะครับผมวิธีการเช็คต่อไปวิธีการเช็ค เดี๋ยวผมให้ดูวิธีการเช็คนะครับ เช็คแบบไหนทำแบบไหนเรามาดูวิธีการเช็ค โดยที่ไม่ต้องถอดชุด ทรานซิสเตอร์พวกนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดูวิธีการเช็คมาดูกันเลย วิธีการเช็คนะครับเช็คยังไง ตั้งไว้ที่คูณ1โอห์ม โอเค 0 โอห์มด้วยของช่างกบมันได้แค่5โอห์มนะครับ เพราะว่าเข็มมันตกไปหลายรอบแล้ว เข็มมันก็เลยไม่คงที่แต่ว่า โอเคครับ เรามาดูกันว่าเช็คยังไง วิธีการเช็คง่ายๆ ไม่ยุ่งยากไม่ต้องไปถอด อีลุงตุงนางถอดโอ้โหแผ่นขนาน tr ถอดแต่ละตัวกว่าจะหมดอ่ะยัง20คู่10คู่ก็โอ้โหไปหมดแล้วเวลาเสียเวลาครับผม เอาง่ายๆ ไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย ดูวิธีช่างกบวัดเลย ช่างกบจะบอกนะครับมันจะมีคู่นี้ฝั่งนี้นะ สมมติ ไม่สมมติแล้วครับทำจริงๆฝั่งนี้เป็น A1943 นะครับ A1943 มันเป็นชนิด PNP PNP มันจะรับไฟลบที่ขา C วิธีการวัดนะครับที่ขา C นะรับไฟลบที่ขา C แล้วก็เอามิเตอร์ฝั่งลบนี่ไปจิ้มที่ขา C เลยครับ ขา C ก็คือแผ่นขนานมันจะถึงกันหมดนะมันจะถึงกันหมด ส่วนขา E เอ้ยไม่ใช่โทษทีส่วนไฟ มิเตอร์เข็มมิเตอร์บวกไอ้ไฟ สายบวกแล้วก็มา เทียบเลย เทียบตรงนี้ เทียบกับขา B นะครับขา B เราไม่ต้องไปเทียบเราอย่าไปเทียบตรงทางเข้าของ R ตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปเทียบ คือไม่ต้องไปเทียบอย่างนี้เราเทียบที่ตัวมันเลยเทียบที่ตัวมันเลยก็คือขาตรงๆมันอ่ะไม่ต้องไปเทียบตรงนี้ เทียบเลยครับผม ดูเข็มมิเตอร์ ตัวไหนที่มันขึ้นไม่เหมือนเพื่อนนั่นแหละครับก็คือมันช็อต ขึ้นเหมือนเพื่อน เหมือนเพื่อน เหมือนเพื่อนโอเค ส่วนฝั่งนี้นะครับผมจะเป็นชนิด NPN ก็คือกินไฟบวกก็คือ C 5200 ตระกูล C 5200 แล้วก็เอาสลับมิเตอร์เอาสีแดงมาจับขา C ส่วนขา B ก็เอาสีดำแตะต้องขึ้นเหมือนเพื่อนนะครับ เหมือนกันทุกตัวนะครับผม ถ้ามันช็อตก็คือมันจะ นั่นแหละ เข็มมิเตอร์เกือบสุดอ่ะจะสุดเลยล่ะครับ โอเค ถือว่าฝั่งนี้ไม่เสียนะครับเรามาดูฝั่งนี้ต่อ นี่แหละวิธีเช็คง่ายๆครับไม่ต้องไปถอด ท่อตัวไหนช็อตขึ้นไม่เหมือนเพื่อนเราตัวนั้นแหละครับช็อตแน่นอน ตัวนี้เหมือนกันฝั่งนี้จะเป็นชนิดอะไร ชนิดNPN PNP PNP ก็เอา ลบจับขั้ว C ขาที่2ตัวไหนขึ้นไม่เหมือนเพื่อนนะครับ นี่ไงเห็นไหมนะเห็นแล้วนะครับนั่น เห็นนะครับผมนี่ไงตัวที่2ตัวนี้เหมือนเพื่อนไหม เนี่ยจิ้มอย่างนี้ถ้าจิ้มขา B อย่างนี้เห็นไหม มันจะไม่รู้นะไงเห็นไหม นี่ถ้าจิ้มตรงทางเข้า R เนี่ยเห็นไหมครับมันจะไม่รู้ว่าช็อตนี่นะครับ ไม่รู้เรื่องเลยเห็นไหมไม่รู้ว่าช็อตแต่ถ้าจิ้มตรงตรงขาของมันขา B เห็นไหม นี่ขาที่2เห็นไหมตัวที่2ช็อตเนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ช็อต ตัวนี้ช็อตขึ้นเต็ม speed เลยเห็นไหม ตัวนี้เท่าเพื่อน เท่าเพื่อน ตัวนี้ก็เท่าเพื่อน ตัวนี้ก็เท่าเพื่อน ฝั่งนี้เหมือนกัน จิ้มขา B เหมือนกัน สลับ เท่าเพื่อน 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 แสดงว่าช็อตตัวเดียว ฝั่งชนิด PNP ตัวนี้ช็อตตัวนี้ ช่างกบจะทำการถอดตัวนี้ แล้วมาเปลี่ยนดู เอาออกมาวัดดูชัดไหม ตัวนี้นะ จำช่วยช่างกบจะได้ถอดตัวนี้ออก โอเค ทำการถอดเลยกรีเท้า อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับผม ต้องขออภัยเพราะว่ากลางคืนแล้วไฟมันไม่ค่อยสว่าง ออกแป๊บหนึ่ง ก็ทำการวัดทำการ วิธีการตรวจเช็ค พอตรวจเช็คเสร็จนะครับ ก็ ทำการเสียบปลั๊กผ่านโหลดเหมือนเดิมนะครับ ผ่านหลอดโหลดด้วยนะครับ เวลาทดสอบ 200 วัตต์ 100 วัตต์ ทำหลายๆหลอดนะครับ บางที ชุด บางที power amp มัน ชุดไบโพล่ามันเยอะ มันกินกระแสเยอะ เราก็ใช้ 200 วัตต์ หรือ 100 วัตต์ หลายๆหลอดก็มันจะได้ไม่ลุก มันจะได้ไม่แบบ ถ้ากินกระแสเยอะหลอดมันจะติด ถ้า100 วัตต์อย่างเงี้ยใส่ตัวนี้ มันก็ใส่ได้ครับ เพราะมัน8คู่ 200 วัตต์ ก็ใส่ได้ 100 วัตต์ก็ใส่ได้ แต่ถ้าเยอะกว่านี้ power transistor เยอะกว่านี้นะมันจะ หลอดมันจะแดง มันจะแดงแบบเหมือนมันช็อตอ่ะ พูดง่ายๆ มันกินกระแสใช่ไหมล่ะ ช่างกบจะทดสอบให้ดูว่ามันเป็น อันนี้เอาออก ถือว่าช็อตละ เอาแผ่นไป แผ่นเมกาออกมา มาวัดกันเลย ว่าช็อตไหม ทีนี้ วัดกันเลย โอเค เมื่อกี้มันเบลอๆไงไม่รู้ วัดเลย เป็นไงครับ เป็นไงครับ <laughs> ช็อตถึงกันหมดเลย BCE ช็อตหมดเลย โอเค หาตัวใหม่มาใส่ ทิ้งช่างกบ มีเยอะ มีหลายตัว แต่ว่าถอดของถอดหมดเลย ครับ เอามาตัวหนึ่ง ตระกูล ตัวนี้เป็นตระกูลอะไรนะครับ เปิดไฟสิ มองไม่ค่อยเห็น นี่ครับ A1943 ชนิด PNP มาวัดตัวนี้ ตัวนี้เสียไหม เป็นของถอดนะครับ ของแท้เลยนะครับถอดมา ไม่ใช่ของซื้อตามร้าน ถอดจากเครื่องที่ มันดีแล้วเป็นของแท้โอเคใช้ได้ นี่ PNP โอเคใช้ได้ครับผม ใส่ไปเลยแล้วก็มาวัดกัน ใส่แล้วก็วัดกันว่ามันโอเคไหม นี่แหละวิธีการเช็คง่ายๆครับผม นี่คือจุดสำคัญที่ช่างกบจะถ่ายคลิป ให้ดูว่าวิธีการวัดยังไง เช็คยังไงไม่ได้ลงคลิปให้ดู เรื่องพวกวิธีการเช็คการวัดยังไงครับผม พอใส่เสร็จแล้วก็ตั้ง R คูณ 1วัด ขา C กับโครงตัวนี้ว่า แผ่นไมก้ามันมีปัญหาไหมถ้ามันขึ้นโอห์มสูงโอห์มนิดนึงก็ไม่ได้ครับผม ก็คือไม่ให้มีความต้านทานเลยอย่าให้มีความต้านทาน เพราะว่ามันจะถึงกันมันจะทำให้ลงโครงแล้วก็ช็อต ทรานซิสเตอร์เบอร์ที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับผม กลางคืนนี้จะพูดสะดวกดีนะครับคนไม่ค่อยพลุ่งพล่าน คนไม่เยอะพูดง่ายๆไม่เสียงมันสงบ เวลาถ่ายวิดีโอดีเหมือนกันนะ <laughs> กลางคืนนะครับ แต่ไม่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ ใส่แน่ๆเรามาวัดตั้งคูณหนึ่ง คูณหนึ่งเลยคูณ 1K วัด ขา E ขา C กับโครงต้องไม่ขึ้น ไม่ขึ้นนะครับวัดสลับก็ไม่ขึ้น ถ้าขึ้นก็คือแผ่นไมก้ามันรองมันไม่ดี คือแผ่นไมก้ามันรั่ว มันอาจจะ เสื่อมสภาพ ตะกั่วเยอะใส่ตะกั่ว อันนี้เตรียมไว้พรุ่งนี้เช้าลูกค้าจะ เอาไอ้โครงมาใส่นะครับเอากล่องมาใส่ก็เลยเตรียมไว้ให้ลูกค้า เลยต้องทำดึกนิดนึงเพราะว่า งานเยอะตู้เย็นก็เยอะ งานเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับ ก็เลยต้องทำกลางคืนบางที ทำกลางคืน เรามาวัดกัน คูณ 1เหมือนเดิมครับผม มันจะเท่ากันไหม ฝั่งนี้จะกินไฟลบไฟลบก็เราขา C เหมือนเดิมปึ๊บเท่ากัน ปึ๊บเท่ากัน ปึ๊บเท่ากัน ปึ๊บเท่ากันถือว่าโอเคครับ จัดไปเดี๋ยวให้เสีย ทำการแล้วก็จะเทสเสียงให้ฟัง เทสเบาๆ ก็ต่อแป๊บหนึ่งนะครับก็มาวัด ตัว เขาเรียกว่าชุดกระแสไบอัสผมจะใช้มิเตอร์ clamp นะครับผม มิเตอร์ clamp มันจะเห็นชัด ส่วนมิเตอร์เข็มผมก็เคยใช้บ่อยแล้วครับใช้บ่อยนะ มิเตอร์ clamp ตัวนี้ น่าจะเห็นกันนะครับ เห็นไหมไม่เห็น กระแสไบอัสนะ เห็นไหมครับ มิเตอร์น่าจะเห็นนะไอ้ตัวนี้นี่มันขึ้น 0.2 0.3 มิลลิโวลต์ อีกนิด มา ประมาณนี้ จะเห็นกันนะ อยู่ที่ประมาณ นี้แหละ อันนี้เป็นมิลลิโวลต์นะ โอเค ผมจะเปิด ไอ้นี่ เปิดหลอดปุ๊บไฟเข้าแล้วนะครับไฟเข้าแล้ว วิธีการดูว่า มันกินกระแสเท่าไหร่ง่ายๆอันนี้แนวทางช่างกบนะ บางท่านก็วัดขา E ขา E กับขา B จะอยู่ประมาณ 0.2 ฝั่งนี้เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นมิลลิโวลต์ 0.1 มิลลิโวลต์ทำไมมันน้อย แต่วิธีของช่างกบ จะวัด B ขา B ของ ฝั่ง NPN กับ PNP NPN กับ NPN กับ PNP ตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ครับ จะกิ้มอย่างนี้ ถ้ากิ้มสลับมันจะติดลบ นี่นะครับเห็นไหมกิ้มสลับมันจะติดลบ เราก็กิ้มให้ตรงๆ กิ้มนะครับ ประมาณนี้ จะได้ 0.3 ก็โอเค ถ้าเราอยากจะปรับ ขยับให้ดู ปรับตัวนี้แหละครับ ตัว VR นี่แหละครับ เดี๋ยวช่างกบจะปรับให้ดู ปรับแล้วมันจะขึ้นขึ้นลงลง แป๊บนึงนะครับหาตัวปรับก่อนไปไหนว่าจะใช้แล้วทำไมไม่เห็น จะมี VR ตรงกลางนี่แหละตรงกลางบอร์ดตัวนี้ ดูปรับแล้วมันจะขึ้น แล้วก็ปรับประมาณนี้นะครับเห็นไหม 0.4 0.5 ก็ได้เราเอาไว้ที่ 0.3 พอ ช่างกบจะไว้ที่ 0.3 เวลาเร่งอ่ะเวลาเร่งเสียงมันจะขึ้นอัตโนมัติเลยนะครับ 0.3 ประมาณนี้พอครับเวลาเร่งมันจะขึ้นเอง เราก็ฟังเสียงเอาครับอันนี้ช่างกบปรับไว้แค่นี้ ถ้าเราจะปรับขึ้นที่ 0.4 แล้วก็ ฟังเสียงเอานะครับผม ประมาณนี้ว่าเสียงมันบี้ไหมเวลาอัดดังๆช่างกบจะต่อลำโพงนะ ต่อลำโพงจะเล่นซีดี เปิดซีดีครับ จะได้ไม่ติดลิขสิทธิ์ซีดีของ พี่เขยเมีย ดีด พินนะครับผม เปิดละ ไฟติดละสีแดง โอเคครับดังแล้ว ดูกระแสไบอัสนะมันจะขึ้นตามเสียงเพลงนะครับผม ให้ดู เราก็เลยไม่อยากจะปรับเยอะ แล้วแต่นะครับจะปรับเท่าไหร่ก็ปรับเอาตอนนี้2จะเร่ง ขึ้นเห็นไหมครับมันจะขึ้นตามเสียงเพลง 5 10 นี่1 โวลต์เลยนะครับเห็นปะ โอเคครับผมก็คงต้องจบคลิป แนวทางในการตรวจเช็คหรือวิธีเช็ค ซ่อม ง่ายๆ เทคนิคช่างกบไม่มีอะไรมากครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่างกบอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับผม หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยที่มันจะมืดๆเล็กน้อยครับผม เพราะว่าช่วงนี้งานเยอะก็ทำกลางคืนครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปช่างกบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่างกบเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับทุกท่าน นอนหลับฝันดีครับผมคืนนี้